بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สุขสวัสดีความเมตตาปราณีนะครับจงประสบกับท่านผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์ที่รักและเคารพทุกท่านวันนี้เป็นเยามุลจุมอะห์วันศุกร์เป็นซัยยิดุลอายามเป็นนายของวัน เป็นวันที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้สร้างนบีอาดัม เป็นวันที่วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นในวันนี้ พี่น้องที่รักพอพูดถึงวันกิยามะห์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นั่นก็หมายความว่า วันที่เรา ก็หมายความว่าที่พูดให้ฟังเนี่ยหมายถึงว่า เพื่อให้เรารำลึกว่าวันตอบแทนมีแน่นอน อย่าลืมนะครับพวกเราคงจะต้องมีอีหม่านแน่นอนอยู่แล้วว่า วันกิยามะห์วันแห่งการตอบแทนวันแห่งการสอบสวนวันแห่งการตอบแทนวันชั่งบุญชั่งบาปมีอยู่แล้ว แต่อาจจะหลงลืมก็เตือนกัน เมื่อเราเตือนสำนึกอย่างนี้เราก็ต้องมาดูว่าอะไรที่ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีเราก็ควรที่จะรีบทำเพื่อที่เราจะได้ถูก สอบสวนอย่างง่ายดายและตอบแทนด้วยการสวรรค์ สิ่งใดที่อัลลอฮฺตะอาลาห้าม นะครับ ก็จะต้องละทิ้งเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปตกนรก พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพเมื่อวันนี้เป็นวันศุกร์วันการละหมาดวันศุกร์เป็นวาญิบ เป็นสิ่งที่จำเป็นเหนือบรรดามุสลิมทุกคนโดยเฉพาะมุสลิมชายนะครับ จำเป็นเหนือมุสลิมชายทุกคนที่ต้องไปละหมาดมุสลิมหญิงไม่ต้องไป นั่นหมายความว่าใครที่เป็นมุสลิมผู้ชายต้องไปนะครับอย่าอย่าไปติดอยู่กับโควิด โควิดนะหายไปหมดแล้วแต่เรา บางคนยังติดอยู่กับโควิดติดยังไงครับก็ติดตรงที่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยเขา ไม่ให้ไปละหมาดวันศุกร์เนื่องจากป้องกันการติดโควิด เราก็เลยติดอยู่ตรงนั้นคือไม่ไปละหมาดวันศุกร์จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไปมั่งไม่ไปบ้างอันนี้เขาเรียกว่าติดโรคมาจากโควิด ถ้ามันติดอย่างนั้นฟังหะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กันสักนิดหนึ่งว่าคนที่ยังติดโควิดไม่เลิกเนี่ยจะเป็นยังไง รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าละกัดฮะมัมตุอันอามุระรอจุลัน ยุศ็อลลีบินนาส ฉัน ตั้งใจว่าจะใช้ใครสักคนหนึ่งนะนำละหมาด แทนฉัน ซุมมะอะฮรุกุ อาลาริยาเลน ยะตะคอลลาฟูนะอะลาอานินจุมะบุยูตะฮุม แล้วก็ไปเผาบ้านของคนคนหนึ่งที่ไม่ยอมมาละหมาด วันศุกร์ ไปรวมโดยอย่างนั้น นะครับหมายความว่า ท่านรอซูลบอกว่า ฉันจะใช้คนสักคนหนึ่งมาเป็นอิหมัมแทนฉันนะครับแล้วฉันก็จะไป เผาบ้านของคนที่ไม่มาละหมาดวันศุกร์ นะครับเป็นหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ชัดเจนนะครับท่านพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพถ้าคนผู้ชายมุสลิมชาย ไม่มีอุซรไม่มีอุปสรรคไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เจ็บ วาญิบต้องมาละหมาดวันศุกร์ แล้วก็มาฟังคุตบะห์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องที่รัก หะดีษของรอซูลได้เตือนว่าถ้าคนบางคนที่ยังติดนิสัยโควิดไม่ได้ติดโควิดติดนิสัยโควิดไม่มาละหมาดวันศุกร์เนี่ย นะครับโทษของมันรุนแรงมากนะครับจนกระทั่งนบีเนี่ยอยากจะไปเผาบ้านของเขาเลยทีเดียวถ้าเขาไม่มาละหมาดวันศุกร์ นี่คือสภาพการชี้บ่งให้เห็นถึงโทษ ของการทิ้งละหมาดวันศุกร์ว่ามันรุนแรงขนาดไหนและที่สำคัญที่สุดนะครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพวันกิยามะห์โหดร้ายกว่านี้หลายร้อยเท่าหลายพันเท่าหลายล้านเท่า เพราะฉะนั้นนึกถึงนะวันศุกร์เป็นวันที่อัลลอฮ์สร้างนบีอาดัมและวันศุกร์เนี่ยเป็นวันที่ วันกิยามะฮ์จะเกิดขึ้นวันกิยามะฮ์จะมีการสอบสวนใครทำดีจะได้สวรรค์ใครทำชั่วก็ ลงถูกลงโทษอย่างรุนแรง ครับก็ขอให้เราเป็นบุคคลซึ่งที่รักในการที่จะไปละหมาดวันศุกร์กันทุกคนวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์